สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม พร้อมกับกดรูปกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรายการดีๆอย่างคนอ่านข่าวนะคะ หมอมนูญเผยข้อมูลล่าสุด พบเชื้อโควิดฟักตัวในอากาศ มีชีวิตถึง สาม ชั่วโมง ลอยติด ห้าสิบถึงหกสิบ คน เผยความร้ายกาจโควิดลอยในอากาศ นายแพทย์มนูญ ลีเชวงวงศ์ แพทย์เฉพาะทางโรคระบบทางการหายใจ โรงพยาบาลวิชัยยุทธ โพสต์เฟซบุ๊กถึงข้อมูลล่าสุด เตือนเรื่องการแพร่กระจายของเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ว่า มีข้อมูลล่าสุดสนับสนุนว่า ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ระยะฟักตัวสามารถแพร่กระจายเชื้อไวรัสทางอากาศได้ ไม่ต่างจากวัณโรคขณะร้องเพลงร่วมกับผู้อื่น สื่ออเมริกาลงข่าวว่า กลุ่มนักร้องประสานเสียงในโบสถ์แห่งหนึ่งที่รัฐวอชิงตัน มีจำนวน สี่สิบห้า คนจาก หกสิบ คน ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และเสียชีวิต สอง รายภายใน สาม สัปดาห์ ทั้งที่ทุกคนที่มาร้องเพลงเป็นเวลา สอง ชั่วโมงครึ่ง วันที่ สิบ มีนาคม ไม่มีใครไอ ไม่มีใครป่วย เพราะพวกเขาป้องกันตัวเองทุกอย่าง ล้างมือ ยืนรักษาระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร ไม่แตะตัวหรือไม่แตะต้องสิ่งของอะไร แต่ปรากฏว่าเมื่อสมาชิกนักร้องกลุ่มนี้แยกย้ายกันกลับบ้าน บางคนเริ่มไม่สบายจนตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ถึง สี่สิบห้า คน และป่วยเสียชีวิตไป สอง คน แสดงว่าขณะที่คนที่อยู่ในระยะฟักตัว ร้องเพลง เปล่งเสียงสูงออกมา มีละอองฝอยฟุ้งกระจายออกมา ไม่ใช่น้ำลายหรือเสมหะ ละอองเล็กขนาดต่ำกว่า ห้า ไมครอน ล่องลอยไปในอากาศทำให้คนที่อยู่ห่างออกไปไกลๆก็ติดเชื้อได้ ไม่ใช่จากการไอจามรดกัน การสัมผัสเนื้อหรือแตะสิ่งของร่วมกัน จำกรณีของป้าประเทศเกาหลีที่ไปร้องเพลงในโบสถ์เมืองแทกูได้ไหม รายนั้นก็เป็น super spreader แพร่เชื้อให้กับสมาชิกของโบสถ์ที่ร่วมร้องเพลง สี่สิบถึงห้าสิบ คน ผ่านการเปล่งเสียงร้องเพลงเช่นกัน หรือกรณีที่สนามมวยลุมพินีของไทย ก็ได้มีการวัดไข้และล้างมือทุกคนก่อนเข้าชมมวย เซียนมวยคงอยู่ในระยะฟักตัวคนหนึ่ง ตะโกนส่งเสียงเชียร์ แล้วมีละอองฝอยออกมาล่องลอยไปติด ห้าสิบถึงหกสิบ คน แสดงให้เห็นถึงความร้ายกาจของเชื้อไวรัสตัวนี้ เชื้อโควิดติดต่อกันง่าย และอันตรายกว่าไข้หวัดใหญ่หลายเท่า ปัจจุบันมีหลักฐานจากการทดลองในห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์แล้วว่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สามารถล่องลอยมีชีวิตอยู่ในอากาศนานถึง สาม ชั่วโมง ต่อไปนี้ถ้าต้องร้องเพลง ตะโกนเชียร์กีฬา และมีคนอยู่ด้วยกันหลายคน คนที่ร้องหรือตะโกนต้องใส่หน้ากากอนามัย เพราะอาจจะอยู่ในระยะฟักตัวโดยที่ตัวเองไม่รู้ เพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อทางอากาศให้กับผู้อื่นเป็นวงกว้าง